สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็ในรอบเที่ยงวันนี้ มาเกาะติดในส่วนของสถานการณ์ภัยแล้งนะครับ ก็ถ้าดูข่าวในช่วงนี้นะครับก็กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะครับถึงวันที่ สาม กันยายนเนี่ยประเทศไทยในหลายจังหวัดนะครับก็จะมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่นะครับซึ่งก็เป็นช่วงใกล้จะปลายฤดูฝนแล้วนะครับท่านผู้ชมก็เดือนหน้าก็เดือนกันยาแล้วฤดูฝนก็น่าจะสิ้นสุดประมาณ กลางเดือนตุลาคมนะครับ ก็ปัญหาของปีนี้ก็คือภัยแล้งนะครับมีหลายพื้นที่ที่เสี่ยงภัยแล้งหนักนะครับถึงแม้ว่าหลายๆรอบจะมีฝนนะครับจะมีฝนมาเติมนะครับ กรมอุตุหรือว่าหน่วยงานต่างๆจะบอกว่าฝนตกที่นู่นที่นี่นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่นะครับฝนตกแต่จุดเดิมแล้วก็จะมีหลายอำเภอนะครับที่เสี่ยงภัยแล้งแล้วก็แล้งหนักนะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาเกาะติดในส่วนของสถานการณ์ภัยแล้งนะครับว่าอำเภอต่อไปนี้นะครับ เสี่ยงภัยแล้งหนักนะครับก็คือ เริ่มที่จะ เห็นผลแล้วนะครับในส่วนของปรากฏการณ์เอลนีโญนะครับที่จะเริ่มมีผลตั้งแต่กลางปีนี้แล้วก็หลายพื้นที่ก็แล้งนะครับ ให้มาดูในส่วนของกราฟก่อนนะครับท่านผู้ชมดูสถิติข้อมูลในส่วนของฝนนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ก็คือสีเขียวอ่อนในปี หกสิบเอ็ด นะครับปี หกสิบสอง สีส้มนะครับปี หกสิบสาม สีม่วงปี หกสิบสี่ สีน้ำเงินปี หกสิบห้า สีเทาแล้วก็ปี หกสิบหก สีแดงนะครับก็กราฟไหนที่อยู่ด้านบนก็คือแสดงว่าฝนตกดีนะครับโดยมีค่าปกติที่ใช้เป็นเกณฑ์ว่าฝนมากหรือฝนน้อยก็คือสีดำนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเห็นนะครับในรอบ ห้า ปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนกระทั่งถึงปี หกสิบหก เนี่ยก็คือปีนี้เส้นสีแดงก็คือของปีนี้นะครับก็ถึงประมาณปลายเดือนสิงหาคมนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าเส้นสีแดงนี่อยู่ต่ำสุดนะครับต่ำสุดกว่าทุกปีนะครับตั้งแต่ปี หกสิบเอ็ด จนถึงปี หกสิบห้า นะครับ ฝนมากที่สุดมากกว่าปี หกสิบหก ทุกปีนะครับเพราะฉะนั้นสรุปก็คือปีนี้ถือว่าเป็นปีที่แรงมากนะครับในรอบ ห้า ปีนะครับในรอบ ห้า ปีแล้วก็ย้อนหลังอาจจะไปถึงในรอบเกือบ สามสิบ ปีนะปีที่แรงที่สุดก็คือปี สามสิบสี่ นะครับท่านผู้ชม ปี หกสิบห้า ปี หกสิบหก นี่ใกล้เคียงกับปี สามสิบสี่ สามสิบห้า นะครับในส่วนของฝนแต่ว่าถ้าเทียบกับ ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือปีนี้แรงที่สุดนะครับจะเห็นว่าเส้นสีแดงนี่อยู่ต่ำสุดนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือปีที่แล้วนะครับฝนเยอะสุดนะครับปีหก ปี หกสิบห้า เนี่ยฝนจะจะเห็นว่าเส้นฝนนี่จะอยู่ข้างบนนะครับปี หกสิบห้า กับปี ปี หกสิบห้า กับปี หกสิบสี่ เนี่ยฝนจะ ปี หกสิบห้า กับปี ห้าสิบสี่ นะท่านผู้ชม ปี ห้าสิบสี่ กับปี หกสิบห้า เนี่ยฝนเยอะที่สุดนะครับใกล้เคียงกันแต่ว่าตั้งแต่ หกสิบเอ็ด จนถึง หกสิบหก เนี่ยปี หกสิบเอ็ด นี่ฝนน้อยปี หกสิบหก นี่ฝนน้อยที่สุดนะครับนั่นก็หมายความว่าปีนี้เป็นปีที่แรงมากนะครับแล้วก็แรงที่สุดนะครับสถานการณ์น้ำปีนี้น่าเป็นห่วงนะครับก็เริ่มที่จะเข้าสู่ขั้นวิกฤตแล้วโดยเฉพาะในช่วงหน้าแล้งที่จะมาถึงนี้น้ำต้นทุนนะครับบริเวณเขื่อนก็มีน้อยนะครับก็เป็นน้ำที่ต้องใช้ในการเพาะปลูกในช่วงหน้าแล้งแล้วก็ในส่วนของพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกข้าวนาปีตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีปัญหาในเรื่องของ การสูญการเสียหายของนาข้าวนะครับที่ไม่ได้รับน้ำมาหลายรอบแล้วนะครับเดี๋ยวไปไล่ดูนะครับในโซนที่มีโอกาสที่เป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับ ก็คือภัยแล้งหนักนะครับฝนในปีนี้นะครับดูภาพรวมฝนในปีนี้เนี่ยก็คือในส่วนใหญ่ก็จะตกแต่ในโซนเดิมนะครับก็เป็นถ้าภาคเหนือก็จะตกแถวแม่ฮ่องสอนแถวเชียงราย แถวพะเยาแถวน่านนะครับแล้วก็ ตากนะครับแต่จะมีอำเภอที่แล้งนะครับท่านผู้ชมอำเภอที่แล้งที่ท่านผู้ชมหลายๆท่านคอมเมนต์มาก็แถวสุโขทัยนี่ฝนน้อยนะครับแถวบ้านด่านลานหอยแถวคีรีมาศแถวกงไกรราชนะครับแถวศรีสำโรงแถวเมืองสุโขทัยสวรรคโลกทุ่งเสลี่ยมนะครับศรีสัชนาลัยฝนน้อยนะครับในส่วนของภาคเหนือรวมทั้งกำแพงเพชรนะครับอำเภอพรานกระต่ายอำเภอโกสัมพีนครคลองลานเมืองกำแพงเพชรไทรงามลานกระบือคลองขลุงกำแพงเพชร แถวนี้นะครับฝนน้อยนะครับแล้วก็รอดูรอบนี้นะครับว่าจะมีฝนมาเติมไหมในส่วนของกำแพงเพชรนี่นะครับกับ ตรงโซนภาคเหนือส่วนใหญ่ภาคเหนือฝนจะเยอะโซนตอนบนนะครับส่วนโซนตอนกลางลงมาถึงด้านล่างฝนจะน้อยนะครับพิษณุโลกกับพิจิตรก็ฝนน้อยนะครับโพประทับช้างวชิระบารมีเมืองพิจิตร ทับคล้อตะพานหินนะครับโพนทะเลบางมูลนาคโซนนี้นะฝนน้อยนะครับวัดโบสถ์พิษณุโลกพรหมพิรามบางระกำวังทองโซนนี้ฝนน้อยนะครับ แล้วก็ไล่ลงมาจนถึงภาคเหนือตอนล่างนะครับ แถวบ้านไร่อุทัยธานีฝนก็น้อยนะอุทัยอำเภอเมืองอุทัยอำเภอทับทันอำเภอสว่างอารมณ์ห้วยคดนะครับแถวนี้ฝนน้อยนะครับมโนรมนะครับสัพพยาชัยนาทวัดสิงห์ขันคา สรรคบุรีนะครับฝนน้อยนะครับภาคเหนือตอนล่างนี่นะครับหนองบัวนครสวรรค์ชุมแสงก้าวเลี้ยวบรรพตพิสัยลาดยาวแม่วง ชุมตาบงแม่เปินตาคลีตากฟ้าไผ่สาลีตอนนี้แรงมากนะครับโซนนี้ท่านผู้ชมหลายๆพื้นที่ฝนน้อยนะครับเพชรบูรณ์นี่ก็มีฝนเยอะพอสมควรนะครับในรอบนี้ก็ ยังยังถือว่ามีมีฝนนะครับ แล้วก็ แถวนี้นะครับโซนชัยนาทก็ฝนน้อยนะเมืองชัยนาทมโนรม หนองมะโมงวัดสิงห์ หันคาเนินมะขามโซนนี้นะครับสรรคบุรีชัยนาทฝนน้อยท่าวุ้งลพบุรีลพบุรีก็ฝนน้อยนะบ้านหมี่ท่าวุ้ง เมืองลพบุรีพัฒนานิคมโคกสำโรงชัยบาดาลโซนนี้นะฝนน้อยนะครับ แล้วก็แถว สุพรรณบุรีก็ฝนน้อยนะครับหนองยาไซเดิมบางนางบวชสามชุกดอนเจดีศรีประจันนะครับอำเภอเมือง โพทองของอ่างทองก็ฝนน้อยครับอ่างทองหลายๆอำเภอของภาคกลางนี่นะครับท่านผู้ชมก็ฝนน้อยนะครับ ภาคเหนือตอนล่างไล่ลงมาถึงภาคกลางนะครับภาคกลางก็แล้งทั้งหมดนะครับดอนเจดีสุพรรณอู่ทองเมืองสุพรรณบุรีบางปลาม้านะครับสองพี่น้อง แถวพระนครศรีอยุธยาก็ฝนน้อยนะครับ ฝนน้อยหลายพื้นที่ในส่วนของภาคเหนือตอนล่างกับภาคกลางเนี่ยนะครับ แถวลพบุรีนะครับโดยเฉพาะนครสวรรค์เนี่ยท่านผู้ชมหลายๆท่านก็คอมเมนต์มาภาพรวมก็คือฝนน้อยนะครับในส่วนของของภาคเหนือที่ตั้งแต่ภาคเหนือตอนล่างลงมาจนถึงภาคกลางนี่นะครับในปีนี้ถือว่าค่อนข้างจะเป็นปีวิกฤตนะครับปีวิกฤตปีหนึ่งซึ่งก็เช่นเดียวกับในส่วนของภาคอีสานนะครับท่านผู้ชมภาคอีสานเนี่ยคือฝนจะดีอยู่โซนไม่กี่จังหวัดนะครับฝนดีจะอยู่ที่อุดรธานีที่หนองคายที่บึงกาฬที่สกลนครนครพนม มุกดาหารนะครับแล้วก็โซน อุบลราชธานีบางส่วนที่เหลือก็จะฝนแล้งนะครับหนองบัวลำพูโซนนี้นะครับโนนสัง ที่สำคัญนะครับขอนแก่นนะครับขอนแก่นแล้วก็รอบๆขอนแก่นนะครับเป็น ค่อนข้างจะเข้าสู่วิกฤตปีนี้คือฝนแรงนะครับไล่มาตั้งแต่นี้นะครับชุมแพ หนองเรือ บ้านฝางน้ำพองอำเภอเมืองขอนแก่นเชียงยืนมหาสารคาม อำเภอพระยืนขอนแก่นนะครับมัญจาคีรีบ้านแฮดบ้านไผ่หนองสองห้องหนองสองห้องนี่แรงนะครับแรงจัดพล แวงน้อยนะครับโซนนี้แวงใหญ่นะครับโคกโพชัยชนบทนะครับมัญจาคีรีแล้วก็มาเชื่อมถึงโคราชนะครับเมืองยาง รำทะเมนชัยพิมายนะครับประทาย บัวลายสีดานะครับบัวใหญ่แก้งสนามนางบ้านเลื่อมบ้านเหลื่อมนะครับ คงนะครับขามสแกแสง โนนสูงพิมายโซนนี้นะครับแล้งนะครับโคราชเกือบทั้งหมดนะครับจักราชอำเภอเมืองโคราชอำเภอขามทะเลสออำเภอด่านขุนทดเทพารักษ์สีคิ้วสูงเนินเมือง ปักธงชัยโซนนี้แล้งนะครับคอนบุรีนะครับก็เจอลักษณะของภัยแล้งค่อนข้างเยอะนะครับในส่วนของภาคอีสานตอนกลางลงมาในชื่นชื่นชมมหาสารคาม เชียงยืนมหาสารคามโกสุมพิสัย กันทรวิชัย อำเภอเมืองมหาสารคามอำเภอบรบืออำเภอกุดรัง อำเภอนาเชือกอำเภอนาดูนอำเภอวาปีปทุมอำเภอแกดำนะครับ สารคามนี่ก็แล้งนะครับยางศรีสุราษฎร์นะครับแล้งเยอะนะครับเชื่อมโยงมาถึงบุรีรัมย์นะครับพุทธไทยสงฆ์ บ้านใหม่ชัยพจน์นาโพ แคนดงนะครับคูเมือง สตึก เมืองบุรีรัมย์ลำปลายมาศหนองหงชำนิ พลับพลาชัยนางรองหนองกี่นะครับโซนนี้ประโคนชัยสุรินทร์ก็ชุมพลบุรีท่าตูมรัตนบุรีโนนนารายสนมจอมพระ เมืองสุรินทร์นะครับ ร้อยเอ็ดก็แล้งนะครับหนองฮีพนมไพร อาจสามารถเสลภูมิ ทุ่งหลวง ทวัดบุรี จตุรพักษ์พิมาน เกษตรวิสัยแถวทุ่งกุลาร้องไห้นะครับ ก็ถือว่าแล้งเข้าสู่ขั้นวิกฤตนะครับ ภาพรวมปีนี้ฝนค่อนข้างจะแล้งจัดนะครับ โดยเฉพาะภาคเหนือ ภาคกลาง และก็ภาคอีสานนะครับ อีสานก็ตอนกลางลงมาฝนจะแล้งจัดนะครับ ภาคเหนือก็ตอนล่างลงมา แล้วก็ภาคกลางเกือบทั้งหมด ถือว่า ค่อนข้างจะเป็นภาวะวิกฤตนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะ พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกข้าวนาปี แล้วก็ที่สำคัญในปีหน้าในฤดูแล้งที่จะมาถึงนะครับ ก็สำหรับเกษตรกรที่ปลูกข้าวนาปังก็มีโอกาสที่จะได้รับความเสียหายนะครับ เนื่องจากว่าต้นทุนน้ำที่กักเก็บเหนือเขื่อนตอนนี้คือฝนน้อยทำให้ในส่วนของปริมาณน้ำที่จะมาใช้ในหน้าแล้งเขาเรียกว่าน้ำต้นทุนในหน้าแล้งเนี่ยซึ่งจะมีในหน้าฝนทุกปีเนี่ยก็จะ น้ำก็จะน้อยลงนะครับทำให้อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องการเพาะปลูกพืชในช่วงหน้าแล้งนะครับ เพราะฉะนั้นภาพรวมในปีนี้นะครับ ภาพรวมก็ถือว่า แล้งนะครับแล้งจัดนะครับ ฝนเนี่ยครับฝนฝนรวมเฉลี่ยทุกภาคนะครับ น้อยกว่าปกติมากนะครับ น้อยกว่าปกติแล้วก็ปีที่แล้ว น้อยกว่าปีที่แล้วเยอะนะครับปีที่แล้วฝนเยอะนะครับนี่ภาคเหนือสีแดงนี่ของปีนี้นะครับ สี เขียวอ่อนของปีหกห้าส่วนสีน้ำเงินนี่ค่าปกติก็คือจะเป็นตัวที่บอกว่าฝนแรงหรือไม่แรงนะครับนี่นะครับ สีแดงมากกว่า สีแดงน้อยกว่า สีน้ำเงินก็คือแรงนะครับ นี่แรงทุกปีแรงทุกที่เลยนะครับ แล้วก็ฝนน้อยกว่าปีหกห้าแล้วก็ฝนน้อยกว่าควรจะเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นภาพรวมของปีนี้ทุกภาคฝนแรงนะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายเริ่มที่จะเข้าสู่สภาวะวิกฤตนะครับ ท่านผู้ชมที่อยู่อำเภอไหนก็ช่วยคอมเมนต์เข้ามานิดนึงนะครับ ว่าอำเภอที่ท่านอยู่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับในส่วนของสถานการณ์ภัยแล้งนะครับ แล้วก็ ขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ